สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติทุกท่านนะครับ วันนี้จะมารีวิวไปซื้อต้นไม้มานะครับที่ อำเภอบ้านแพ้ว นี่ครับ ได้ ลำไย ลำไยมาเจ็ดต้นนะครับ มีเพชรน้ำเอก แล้วก็ พวงทอง ต้นละยี่สิบห้าบาทเองนะครับเนี่ย นี่ต้นละยี่สิบห้าบาทเอง นี่กำลัง ออกยอดสวยๆเลย เพชรน้ำเอกต้นละยี่สิบห้าบาทเองนะครับ แล้วก็ลำไยพวงทอง นี่ครับ ได้มาเจ็ดต้นนะครับ ได้มาเจ็ดต้น อย่างละสามต้นสี่ต้น แล้วก็ ชมพู่ ชมพู่ต้นละสิบบาท พันอะไรไม่รู้ มีต้นละสิบ ชมพู่ได้มาสามสายพันธุ์นะ มีต้นละสิบบาท สองต้น แล้วก็ต้นละสิบห้าบาท สองต้น แล้วก็ต้นละสามสิบบาทอีกหนึ่งต้น แล้วก็ ละมุด นี่ละมุดต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลย ต้นละร้อย นี่ ต้นละร้อยนะครับ ละมุด แล้วก็มะม่วง มะม่วงพันอาทู ต้นละแปดสิบบาทเอง ถูกๆ นี่ต้นละร้อยต้น ต้นเบลอนะครับ ละมุด แล้วก็ตัวนี้ สุดยอดเลยเนี่ย ร้อยห้าสิบบาท สูงเกือบสองเมตรนะ นี่ ต้นไอติมนะครับ นี่ต้นไอติม นี่อยู่ในกระถางด้วย ต้นละร้อยห้าสิบบาท ต้นไอติม นี่ครับ ต้นไอติม ต้นละร้อยห้าสิบบาทเอง ตอนแรกตั้งเป้าว่า ลำไยนี่จะน่าจะต้นละร้อยกว่าบาท ไปถามที่ร้านแล้วนะ ก็ต้นละยี่สิบห้าบาทเอง ไม่มีชื่อร้านนะครับ แต่ว่าต้องขับรถตระเวนหาเอา ไม่แพงนะครับ มาถึงที่แล้วก็ต้องไปซื้อ นี่ซื้อมา เอาไว้ปลูกเก็บลูกกินผล ถูกๆนะครับ ลำไยพวงทองแล้วก็เพชรน้ำเอก ตัวนี้เนื้อเนื้อคาด เนื้อคาดก็คือต้น ต้นไอติมร้อยห้าสิบบาทเอง นี่ครับบรรยากาศเดี๋ยวเราจะเอามาพักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวสิ้นเดือนเอาไปลงกัน นี่ ตรงนี้ก็จะมีต้นเบาบับนะสูงๆสวยๆเลยเบาบับ นี่ครับ เบาบับสวยๆเลย นี่ นี่เบาบับสวยๆเลย โอเคครับเดี๋ยวเรายกต้นไม้กันก่อน แล้วไม้ป่าที่เอามาไว้ก็สวยมากเลยนะเนี่ย นี่
เฮ้ยนั่นไงต้นจิกเธอใช่ไหม
ใช่ต้นจิกดอกใบแดงสวยเลย โอเคครับเดี๋ยวยกต้นไม้กันก่อน
ยังไม่เห็นต้นสนเลยอ่ะ